เนย โชติกาเคลียร์อย่างไวถูกชาวเน็ตโยงอักษรย่อ ดราม่าดาราหอยทากขึ้นถ้ำแบบ VIP ยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีดาราหอยทากแหกกฎขึ้นถ้ำนาคาแบบ VIP แถมยังทำพิธีบวงสรวงอลังการเปิดเครื่องเสียงกระหึ่มประหนึ่งว่าจัดคอนเสิร์ตให้เทวดาฟังอีกทั้งยังไหว้อธิษฐานจิตนานเป็นชั่วโมงจนผู้ที่มีจิตศรัทธาคณะอื่นๆต้องรอคิวนานนับชั่วโมงและจากประเด็นดังกล่าวนี้เองก็ส่งผลให้คนบันเทิงจำนวนไม่น้อยถูกจับตามองและตกเป็นเป้าสงสัยของบรรดาผู้ที่ติดตามข่าวโดยหนึ่งในนั้นก็คือนางร้ายระดับตัวแม่เนย โชติกาที่เคยมีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมชมความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำนาคาอีกด้วยซึ่งหลังจากที่ทราบเรื่องเนย โชติกาก็ได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมของตัวเองโพสต์ข้อความชี้แจงโดยมีรายละเอียดว่าเนยไม่ได้ตามข่าวเลยทุกคนจนเพื่อนส่งมาเยอะเลย หนึ่ง เนยไม่ได้จัดพิธีบวงสรวงอะไรเลยทั้งถ้ำนาคาและนาคีไม่ถืออะไรขึ้นไปเลยมีแต่ตัวและหัวใจลูกหาบเนยยังไม่ใช้เลยค่ะระหว่างทางน้ำยังไม่กินเลยรอขึ้นไปทีเดียวเราขึ้นไปกันห้าคนช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเช้าวันธรรมดาคิวไม่ยาวตรงจุดถ่ายรูปกลุ่มเราใช้เวลาไม่เกินห้านาทีเพราะเราไหว้สวดมนต์ขอพรข้างนอกเรียบร้อยแล้วและเข้าไปข้างในเพื่อถ่ายรูปเท่านั้นเข้าใจดีว่าทุกคนอยากถ่ายรูปจุดนี้เลยต้องรีบ สอง พิธีบวงสรวงที่เนยทำทุกคนสามารถทำได้นะคะที่คำชะโนดปู่อือลือกลางน้ำลานพญาศรีสัตนคราชหลังจากบวงสรวงเสร็จแล้วก็แจกจ่ายของไหว้กับชาวบ้านระแวกนั้นมีชาวบ้านมารอรับของไหว้และอนุโมทนาสาธุไปกับเราไม่น่าจะมีอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ